ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้แอดมินเพจก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ เดินทางมายังพื้นที่หนองหลวงนะครับหนองหลวงเขตอำเภอเวียงชัยนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เดินทางมากัน 3 ชีวิต <laughs> 3 ชีวิตก็คือ 3 คนนะครับลงเบ็ดไปเรียบร้อยนะครับลงตอนเช้าๆต้อนรับอากาศสดชื่นนะครับลงเบ็ดไปทั้งหมดก็คนละ 7 คันนะครับ 3 7 ก็ 21 นี่ครับบรรยากาศทั่วไปของหนองหลวงวันนี้นะครับ อากาศสงบนะครับ แล้วก็มีหมอกนะฮะมีหมอกแต่ตะวันยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ หลังจากที่ทางเทศบาลอำเภอเวียงชัยนะครับ เขาได้จัดไองานลอยกระทง หรือว่างานอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะเป็นงานลอยกระทงนะครับลุล่วงไปนะครับวันนี้ทางเราว่างนะครับ ก็ได้มาลงเบ็ดนะครับ มาลงเบ็ดกันนะครับ เพื่อ ระบายความเครียด <laughs> ถ้าทำงานเครียดเราก็ระบายไปนะครับ มากัน 3 คน 3 คันนะครับ3 คนแล้วก็ 3 คันนะครับวันนี้มีเซียนนะครับ มีเซียนจากไอ้โน่นนะครับ บน แม่ยาวคนหนึ่งนะครับ จากในเมืองเชียงรายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็แอดมินเพจนะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆมานะครับ วันนี้นะครับลงหลังจากลงเบ็ดกันไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีตัวไหมนะครับ หรือว่า เพื่อนๆนะครับถ้าสะดวกนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะครับ หรือว่างเว้นจากภารกิจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่หนองหลวงนะครับ ปกตินะครับจุดที่หนองหลวงนี่นะครับ จะมีนักตกปลานะครับ แล้วก็นักกีฬาตกปลาหลาย ๆ คนนะครับเขาจะ เดินทางมานะครับ ตกปลากันตั้งแต่โน้นนะครับ สะพานนะครับที่ หมอกคุมๆอยู่นะครับ ห่างนี้ไปประมาณ500 เมตรนะครับ แล้วก็ตลอดฝั่งนะครับ ตั้งแต่สะพานใหม่นะครับ ลากมาถึงลานนะครับ ลานตรง ที่เขาจัดงาน 2-3 วันนะครับ ที่ผ่านไปแล้วก็ ตรง จุดท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีห้องน้ำนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ มีลานนะครับ สวยงามนะครับ ที่เรามาสามารถมาเช็คอินได้เลยนะครับ ที่บริเวณจุดนี้ก็คือ หนองหลวงอำเภอเวียงชัยนะครับ เขาเขียนไว้ว่าฮักนะหนองหลวงนะครับ นี่นะครับจะเห็นป้ายอยู่นะครับสวยๆนะครับ มาเช็คอินกันได้นะครับ มาเที่ยวกันได้เลยครับ ที่หนองหลวงอำเภอเวียงชัยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับแอดมินก็ มาตกปลานะครับมาตกปลานะครับพระอาทิตย์กำลังโผล่นะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเช้า อากาศสดชื่นนะครับ มีหมอก มองไปทางไหนโอ้โหนะครับเป็นที่ เย็นตาเย็นใจนะครับนักตกปลาก็โน่นนะครับ เริ่มมาแล้วครับ โน่นหัวโน่นก็มีมาอยู่สองคันนะครับ สองคันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงกันนะครับ ครับ ก็ยังไงนะครับ บ่ายๆเย็นๆเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้าๆที่เขามาตกกันนะครับ เขาก็บอกว่าได้ตัวตลอด <laughs> นะครับ ปลานี้ไม่ต้องมาคิดถึงนะครับ ขอให้ได้บรรยากาศชิลๆก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆมาลุ้นกันอีกทีครับผม